หก ดาราสาวช้ำรักเพราะถูกแฟนนอกใจ ความรักต้องพังไม่เป็นท่าเพราะมือที่สาม เริ่มกันที่ณิชา ณัฐณิชา เรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างณิชากับโตโน่ตอนนี้ก็สั่นคลอนมาก หลังผู้จัดการของโตโน่ยอมรับว่าพระเอกดังเป็นคนในข่าวร้อน พระเอกหนุ่มนอกใจแฟนนางเอกไปแอบกิ๊กแฟนชาวบ้าน จนกลายเป็นข่าวร้อนสะเทือนวงการบันเทิง แม้ตอนนี้ทั้งคู่ยังไม่ได้ออกมาประกาศเลิกลากัน แต่เรื่องที่เกิดขึ้นก็ทำให้ณิชาเสียใจไม่น้อยเลยทีเดียวหนิงปณิตาปิดฉากชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปีไปแบบเจ็บแต่จบ หลังมีภาพหลุดหน้าคล้ายจินอดีตสามี ควงสาวเดินทางไปเที่ยวต่างประเทศ จนเกิดข่าวเมาหนาหูว่าทั้งคู่ขาเตียงหัก และในเวลาต่อมาหนิงปณิตาก็ได้ตัดสินใจปิดฉากชีวิตคู่ สิบเอ็ด ปี เนื่องจากที่ผ่านมามีเรื่องของมือที่สามมาเรื่อยๆ และครั้งนี้ก็ได้ไตร่ตรองสุดแรงยื้อแล้วจริงๆ พร้อมกับเซ็นใบหย่าและเดินหน้าฟ้องเอาผิดกับมือที่สาม จนกลายเป็นเรื่องราวบานปลายใหญ่โตอุ้มลักขณาปิดฉากรัก เจ็ด ปี เหลือเพียงพ่อแม่ที่ดีของลูก หลังจากบอลกฤษณะออกมายอมรับว่าทรยศภรรยา งานนี้สาวอุ้มลักขณาก็ใจเด็ดประกาศชัดเจนว่าได้เลิกลากับบอลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะทุกอย่างมันมาถึงทางตันไม่สามารถไปต่อกันได้อีกโยเกิร์ตณัฐชา ปิดฉากรักแรกพบ สิบสอง ปีลง หลังมีข่าวลือว่าหนุ่มพีเคขอมีโลกสองใบ ฉันเลี้ยงทั้งเธอและเขาได้ แต่ด้านสาวโยเกิร์ตรับไม่ได้ที่พีเคมาขอมีนางแบบต่างชาติท่านหนึ่งเพิ่มอีกคน หลังจากนั้นทั้งคู่ก็ได้ควงกันไปออกรายการ เผยสถานะว่าได้หย่าขาดกันเรียบร้อยแล้ว ขณะที่ฝ่ายชายได้ออกมาขอโทษภรรยาที่เขาไม่สามารถรักษาคำพูดในวันแต่งงานได้ธัญญาอาสยามปิดฉากรัก สาม ปีกับหนุ่มออฟสุพนัท เพราะจับได้ว่าฝ่ายชายนอกใจไปมีคนอื่น รอบแรกให้อภัย แต่ทำพฤติกรรมซ้ำอีก จนทนไม่ไหวตัดสินใจเลิก ขณะที่ออฟก็ยอมรับว่าตนนอกใจไปมีรอยยิ้มกับคนอื่น ทำให้ผิดสัจจะที่ให้ไว้กับสาวธัญญาปิดท้ายกันที่นัทมีเรีย ปิดฉากรัก สิบห้า ปีอีกคู่ ซึ่งก่อนหน้าที่จะจบความสัมพันธ์ก็มีข่าวระหองระแหงเกี่ยวกับประเด็นเรื่องมือที่สาม จนกระทั่งนัทมีเรียได้ออกมาเปิดใจแบบตรงๆ ว่าได้จบความสัมพันธ์ ส่วนเหตุผลขอเป็นเรื่องส่วนตัว ในขณะที่ประเด็นเรื่องมือที่สาม นัทแจ้งว่าเป็นเรื่องเหนือการควบคุม ส่วนการหย่าเนื่องจากไม่ได้จดทะเบียนสมรสตั้งแต่แรก เลยไม่ได้จดทะเบียนหย่านั่นเองไม่พลาดข่าวสารเรื่องราวใหม่ๆจากทาง หนึ่งร้อยแปด Story อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ